มีหลัก ธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ นะ เป็นหลักธรรมะสำหรับ บุคคล ที่ยังเป็น ฆราวาสนะยังมีหน้าที่ที่จะเสาะแสวงหาทรัพย์ นะเพื่อการดำรงชีพ นะ คือบุคคลบางคนเนี่ย รวยเป็นพันล้านหมื่นล้าน นะ แต่บุคคลนั้นนะ ปราศจากศีล นะปราศจากสมาธิ แล้วก็ปราศจากปัญญา นะ กับอีกบุคคลหนึ่งเนี่ย นะ พอมีพอกินนะพอมีพอเพียงสำหรับดำรงชีพ นะแต่บุคคลนั้นมีศีล มีสมาธิมีปัญญา นะ คือถ้าเปรียบเทียบในทางโลกแล้วเนี่ย พอมีพอเพียงเนี่ยอาจจะนะไม่เทียบเท่าคนที่รวยเป็นหมื่นล้าน พันล้านหมื่นล้านนะ แต่ถ้าเทียบในทางธรรมแล้วเนี่ย คนที่มีศีลมีสมาธิมีปัญญาเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะอยู่เป็นสุข มากกว่านะคนที่รวยทรัพย์ แต่ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา นะ ตอนนี้หมื่นล้าน นะพันล้านเนี่ย มันมีค่าสำหรับเมื่อกายยังคงอยู่ แต่วันใดตายไปเนี่ยมันจะนำติดตัวไปไม่ได้นะ แม้สัก สลึงเดียว นะ คือต่างกับคนพอมีพอกิน นะ บุคคลที่มีศีลสมาธิปัญญา มีอริยทรัพย์ นะ อริยทรัพย์นี้สามารถ นำติดไปกับจิตนะไปยังภพ ต่อไปได้ นะนำไปทั้งหมด นะ ดังนั้นนะ พวกเราอย่าประมาท นะ เพียงสะสมทรัพย์ภายนอก นะจนลืมสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์ภายใน นะ ตอนนี้อริยทรัพย์ สิ่งที่พระศาสดาตรัสมีอะไรบ้าง นะ อริยทรัพย์ที่พระองค์ตรัสก็มีทรัพย์คือศรัทธานะ ทรัพย์คือศีล นะทรัพย์คือหิริ ทรัพย์คือโอตตัปปะ นะทรัพย์คือสุตตะ ทรัพย์คือจาคะ แล้วก็ทรัพย์คือ ปัญญา นี่คืออริยทรัพย์นะ ทั้ง7ประการ นะอริยทรัพย์นี้นะมีแล้วเนี่ย สามารถใช้ได้ทั้งภพนี้ และใช้ได้ทั้ง ภพต่อๆไป นะส่วนทรัพย์ทางโลกเนี่ยใช้ได้เฉพาะภพนี้เท่านั้น นะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องสะสม อริยทรัพย์ นะ ให้มีนะ ส่วนทรัพย์ทางโลก นะก็สะสมได้ ตามกำลังพอมีพอกิน อย่าสะสมด้วยความโลภ นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ ในลำดับต่อไป และที่สำคัญนะ ให้กดติดตามด้วยครับ